มหาวิทยาลัยคริสเตียนเป็นสถาบันอุดมศึกษาในสังกัดมูลนิธิแห่งสภาคริสตจักรในประเทศไทย เปิดดำเนินการสอนตั้งแต่วันที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จนถึงปัจจุบันเป็นเวลา สามสิบห้า ปี ตั้งอยู่ในตำบลดอนยายหอม จังหวัดนครปฐม บนเนื้อที่กว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ไร่ ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติ การเดินทางสะดวกสบาย ทั้งจากกรุงเทพมหานครและจังหวัดใกล้เคียง มหาวิทยาลัยคริสเตียนมีวัตถุประสงค์ในการดำเนินพันธกิจหลักของระดับอุดมศึกษา โดยยึดมั่นในรักและบริการที่เป็นเลิศ ด้วยมาตรฐานการจัดการอุดมศึกษาระดับนานาชาติ ภายใต้นโยบายที่ว่า ส่งเสริมคุณภาพเพื่อคนรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพในรั้วมหาวิทยาลัยสีเขียว โดยเน้นผลิตบัณฑิตให้มีสมรรถนะการปฏิบัติวิชาชีพบนฐานความรู้ความคิดสร้างสรรค์และภูมิปัญญาไทย มีทักษะการเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างสม่ำเสมอ มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและดิจิทัลอย่างมีประสิทธิภาพ เสริมสร้างให้ประเทศไทยมีขีดความสามารถในการแข่งขันระดับประเทศในภูมิภาคเอเชีย มหาวิทยาลัยคริสเตียนเปิดสอนในหลายหลักสูตร ตั้งแต่ระดับปริญญาตรีไปจนถึงระดับปริญญาเอกและยังมีหลักสูตรนานาชาติ สอง หลักสูตร ในหลักสูตรระดับปริญญาตรีมีหลากหลายสาขาวิชาที่เปิดสอน โดยเฉพาะหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต ที่มีทั้งหลักสูตรภาษาไทย นอกจากหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยคริสเตียนยังมีสาขาวิชาอื่นที่น่าสนใจอีกหลายสาขา ไม่ว่าจะเป็นสาขาวิชากายภาพบำบัด สาขาวิชาวิศวกรรมชีวการแพทย์ สาขาวิชาการออกแบบกราฟิกและมัลติมีเดีย และหลักสูตรบัญชีบัณฑิต ได้รับอนุญาตเป็นองค์กรวิชาชีพของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า
นอกจากนี้ยังมีปริญญาโท ศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชาบริหารการศึกษา ที่พัฒนานักวิชาการศึกษาให้เป็นผู้บริหารสถานศึกษาอย่างภาคภูมิใจ โดยคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิที่มีประสบการณ์เชี่ยวชาญด้านการศึกษา อันจะนำไปสู่การพัฒนาผู้บริหารอย่างยั่งยืน ด้วยหลักสูตรการสอนที่เน้นการพัฒนานวัตกรรมการบริหารการศึกษาให้มีความโดดเด่น เป็นที่ยอมรับของหน่วยงานต่างๆ การพัฒนามหาบัณฑิตด้วยมุ่งเน้นการถ่ายทอดความรู้ผ่านประสบการณ์ การปฏิบัติงาน การจัดกิจกรรม สัมมนา แลกเปลี่ยน เรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองอย่างรอบด้าน และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานได้จริง เมื่อจบการศึกษาแล้ว สามารถยื่นขอใบอนุญาตผู้บริหารสถานศึกษาตามเกณฑ์ที่คุรุสภากำหนด
My life in Christian University have been wonderful. I have met many amazing people uh, whom who will have always a special place in my heart. And also, there are so many memorable moments that I will cherish forever in my life.
ตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่ใช่ไหมคะ ที่นี่ก็ให้อะไรหลาย ๆ อย่างทั้งความรู้แล้วก็ประสบการณ์
ความใส่ใจการดูแลของอาจารย์คณาจารย์ทุกท่านที่ทำให้เราสำเร็จการศึกษาในวันนี้ค่ะ
เขาจะถามว่าจบจากที่ใดนะครับ เราตอบได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่ามหาวิทยาลัยคริสเตียน
มหาวิทยาลัยคริสเตียนเชื่อว่าการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ด้วยมาตรฐานและคุณภาพในการจัดการเรียนการสอนระดับนานาชาติ การทำวิจัย การให้บริการวิชาการแก่ชุมชนและสังคม ยึดมั่นในรักและบริการที่เป็นเลิศ มีคุณธรรมตามหลักคำสอนของคริสตศาสนา นำไปสู่การเป็นพลเมืองโลกที่มีคุณค่า และเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยในประชาคมโลก